สวัสดีครับ ผมแจ็คกี้นะครับ จากช่อง J&N Channel นะครับมื้อนี้ เฮาสิมาหาสักสุ่มนะครับ หลังจากที่เฮาสูบปลาไปแล้วนะครับ
เวลา
สูบปลาไปแล้ว มันสิมีปูมีปลาบ่นะครับ ที่เหลือๆอยู่นี่ครับ ทางหลังนี่นะครับ
อาวุธหากิน
ทางหลังนี่ นะครับ คืออุปกรณ์ที่เฮาจะใช้ในการสักสุ่มนะครับ มื้อนี้ มีของแล้วก็มีสุ่มนะครับ ของนี้แนวใส่
ปลาดุกปัก
นี่ย่านปลาดุกปักครับ ปลาหลายครับอยู่นี่ มาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่มื้อนี้ นี่จากที่เฮาสูบไปแล้วนะครับ
สุ่มมา
สูบสาไปแล้วนะครับ
ลงเลย
นี่อันนี้ก็เป็นทีมงานเฮานะครับ ทีมงาน
ไม้ไผ่เนี่ย
ทีมงานสักสุ่มนะครับ มาติดตามรับชมครับ ติดตามไปนำกันว่าสิได้ปลาบ่ ลุ้นลุ้นลุ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ลงลุยแล้วครับ ตอนนี้ลงลุยแล้ว
มันเหี่ยวเขาก็ตัดไว้
นี่ฮะ ลงลุย ลงลุยแล้วตอนนี้ <laughs> ยังอ่ะ
จับมือ เอาจับปลาด้วยมือเปล่า
<laughs>
ได้แล้วครับ
วิ่งไหนนี่ครับ ได้แล้วครับ ปลาครับ นี่ครับ ปลาหลายครับ บ่อนอยู่บุญ เห็นว่าบุญ โอ้ หลายหลายปลา เอาติดตามครับพี่น้องครับ ติดตามครับ ว่าสิมีปลาอีกบ่นะครับ ได้มาอีกแล้วครับ ตัวที่สอง แต้มที่สองครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาไปแล้วครับ โอ้ย บ่ได้ ตอนนี้ก็ซุ่มไปก่อนนะครับ ซุ่ม สักเดาไปก่อน เดาไปก่อนนะครับ โอ้ย ปลามันอยู่ด้านหลังพี่ดอกพี่ ได้มาอีกแล้วครับ ได้มาอีกแล้วครับผม เอ้ย สุดยอดเลย
ปลาใหญ่สิบ่เหลืออยู่
บ่รู้ ทีมงานมาสาม แต่ว่าลงหนึ่งนะครับ บ่มีไผกล้าลง หนาว ปลาบ่อนนำหลัง
โอ้ ไปจริง
โอ้ ได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ยกโบนะครับ ยกโบนะ <laughs> โอ้ ปลาบ่แม่นน้อยๆ ตัวนี้แหม เหลือหลายอยู่ตัวนี้ปลานี่ มาลุ้นต่อไปครับพี่น้อง ลุ้นต่อไป ลุ้นกันต่อไปครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์ กดซับสไครบ์ได้นะครับ ตามช่อง J&N Channel นะครับ ช่องเฮาก็สิผลิตคลิปวิดีโอนะครับ ดีๆ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกัน อันนี้ก็ลุ้นไปเรื่อยๆ ครับ ว่าสิได้ปลาบ่ ได้มาอีกแล้วครับนี่ ปลาค่อใหญ่ครับนี่ ค่อใหญ่เลยทีเดียว พอได้ป่น ได้มาอีกแล้วครับนี่ โอ้ย ผมอยู่ไกลแน่จักหน่อย อยู่อีกคนละฝั่งนะครับ โอ้ ได้มาหลายแต้มแล้วครับมื้อนี้ ขนาดแบบสูบแต่โดนแล้วครับ สานี่ สูบได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แต่ว่าปลาก็ยังคือเก่า นี่ครับ ที่วิธีการก็คือจับมือเปล่าแล้วกับใส่สุ่มพร้อมนะครับ สุ่มบ้านเฮาเนี่ย สุ่มจับปลา เอาก็ย่างไปท้ายจังสิ
ง่ายดีป่ะนะ
มันออกไปนะ กินได้อยู่ ปลาเมื่อเป่าอ่ะ รุดมือซ้ำไม่ใช่ไปเนาะ ไม่ได้ไป
ปลานี่เหลือหลายครับอยู่นี่
ไปแล้วไปแล้ว นี่
เสียอย่างเดียวน้ำมันไหลหมด จับบ่ทัน ได้ไหมเราพี่น้องครับไอช่อนใหญ่ครับ ได้หลายแต้มแล้วครับมื้อนี้ ไม่ได้โดนครับไม่ได้ถึง10 นาที20 นาทีครับนี่ ปลาไหลมีบ่อยู่นี่
นี่เป็นยี่น้ำหู
นี่ครับพี่น้องครับปลาไหลก็มีครับอยู่นี่ หาหูใส่ก่อนนะครับอาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้ครับคลิปต่อไป เดี๋ยวกดไลค์กด Subscribe ไป ติดตามไว้นะครับแจ้งเตือนไว้แล้วเวลาผมลงคลิปเนี่ยมันจะไปแจ้งเตือนนะท่านผู้ชมนะครับหน้า YouTube ท่านผู้ชม
มาปลาไหลให้เบิ่ง
เดี๋ยวจะหาปลาไหลให้เบิ่งอีกนะครับ
เดี๋ยวเลย
หรือว่าอยากเบิ่งคลิปหาปลาหยังก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผม หรือมีเรื่องสงสัยสิถาม เกี่ยวกับช่องก็ ถามมานะครับเพราะว่ามันเป็นช่องใหม่นะครับเพิ่งเปิดไม่ได้โดน นี่กับหมานะครับหมา ก็อยากเบิ้งน้ำนะครับ นี่ครับพี่น้องรุ่นล่อรุ่นเลยครับนี่ได้แน่ๆครับ นี่
ปลา
ปลาดุกครับพี่น้องครับปลาดุกครับ มาครับพี่น้องครับลุ้นกันครับ เราเอาขึ้นมาแล้วครับ โอ้โชว์เนี่ยโชว์เนี่ย ยกโป้นะครับยกโป้เนี่ย เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วได้มาอีกแล้วครับปลาดุกใหญ่ครับผม ดุกใหญ่ครับนี่ ไปแล้วครับโยนไปแล้วครับบุญโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกโชว์จังหน่อย โชว์จังหน่อยครับโชว์หน่อย เออยกโป้เนี่ยเนียมกล้องหน่อย เออนี่นี่นี่ครับทีมงานฮะ
มาครับมื้อนี้มาแล้ว
หมานครับ ลงมาบ่ได้ถึง10 นาทีครับผมนี่ เบื้องป่าเบื้องผลงานครับผม ไม่เคยเห็นว่ะ
ไปฟังผลงาน
อ้าวยางขึ้นมาเลย
พอนี่ละ พอแล้ว
พ่อกินแล้วนะครับมื้อนี้ น่าจะเอาตั้มนี่แหละเพราะว่าพ่อกินแล้วนะครับพ่อได้ต้มสวยนะครับ พ่อได้ต้มสวยย่างสวยนะครับเดี๋ยวไปเบื้องการย่างกันครับต่อไป นี่นะครับหลังจาก ที่เฮาลงหาปลาเมื่อกี้ผมไม่ได้ลงดอกผมเป็นคนไทยนะครับ ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปสรุปงานกันว่าได้จักตัวได้จักแต้มนะครับ ได้จักแต้ม เดี๋ยวมาเบิ่งกันรุ่นกันครับพี่น้อง ย่างหน่อยๆก็ได้ปลาดุกครับมื้อนี้ปลาดุกเดี๋ยวเอาไปย่างปลาดุกครับ นี่หาหู้แล้วครับนี่เสี้ยนหนูครับ คลิปวิดีโอโอนานะครับถ้าอยากเบิ่ง การหาหนูนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวให้เซียนไปหาครับ เดี๋ยวเซียนท่าให้เบิ่ง ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาถึงเถียงนาแล้วนะครับเดี๋ยวเราสิมาสรุปว่ามันได้จักโตได้จักแต้มนะครับ ตามที่เราไปหามาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับได้ปลาคอใหญ่จักโตบ่ได้ปลาเข็งปลาหยังบ่นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันครับ นี่นะครับพี่น้องครับผลงานเฮามือนี้ ไปบ่ทันได้พอถึง10 นาทีครับผม10 นาทีได้ปลาคอใหญ่มาตัวหนึ่งนี่ เราก็ปลาดุก เราก็ปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งมี3-4ตัวนะครับผมแล้วก็ปลาคอน้อยน้ำ นี่แหละครับพี่น้องครับผลงานแบบ วิถีอีสานนะครับอีสานแท้ๆนะครับ ไอพี่เส้นใน พี่น้องในเบิ้งนะครับ ยังได้ก็ฝากติดตามนะครับผลงานนะครับช่อง J&N CHANNEL นะครับ ทาง YouTube นะครับยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอหยังอีกต่อไปเนี่ยครับ เดี๋ยวติดตามในช่อง YouTube นะครับ
อีหลาน้องหยอกบ่ทันเป็น
นี่ครับพี่น้องครับ มาต่อกับปลาดุกปลาดุกเลยปลา
มันย่านเด้เอาข้าวล่างหำ
มาปล่อยเลย
หลายตัวละ5 บาท
นี่ครับพี่น้องครับย่างที่นี่ เอามาย่างแล้วครับผม นี่เบิ้งเลย
มันอยากนอนค่ะ
เน้นๆเลยครับนี่
อยากนอนในห้องโคตร
สดสด
มันจะหยอกเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะแข็งแรง
สดสดๆเลยทีเดียวครับ ปลาคอใหญ่3 ตัวครับผม
แล่นเหยียบมัน
นี่
กะละมัง
ไฟร้อนๆเกลือเน้นๆนะครับ
แล่นเหยียบคัน มันปีนมา คอหัวดัง มาเกียม โอ้โหนกนุ่น
มันจะมาคนเหียนเด้ไอ้เรียนเบิดมือเบิดเว้น
นี่ครับพี่น้องครับ ปิ้งปลาฮ้อนๆนะครับ
มันอีกคนคือว่ากุย
คนเหียน บางอีกูหางมันละเอียดนี่
คอนะครับ หากินยากนะครับถ้าว่ามันอยู่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮานะครับหากินยากอยู่ปลาคอปิ้ง ปลาคอหน้านะครับ
จอดฟ้อน
ไปซื้ออยู่ ต่างจังหวัดก็มีแต่ปลาคอเลี้ยงครับ
บ่เห็นเนี่ยล่ะ
ปลาคอหน้าปลาคอสาเฮานะครับ ธรรมชาติธรรมชาติ
ผู้ใดฝนเหียนเหียน
พี่น้องครับถ้า มักคลิปวิดีโอที่ผมลงไปนะครับให้กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ กดติดตามช่อง J&N Channel นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราสิไปเฮ็ดหยังนะครับ มี อิหยังมานำเสนอเดี๋ยวติดตามไว้นะครับ ทางช่อง J&N Channel ของเรานะครับก็ ขอจบการ present หรือว่าการรายงานเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ